โอเค คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ unbox นะ ตัวสายคล้องกล้องนะ ที่ผมใช้อยู่นะ จริงๆก็ เป็นเส้นที่2แล้วในการสั่งนะ เพราะว่าตัวเส้นเก่าเนี่ย ใช้ค่อนข้างนานแล้วนะ นี่ก็จะเป็นสายของตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่2ที่สั่งนะครับ ตัวนี้คือ Peak Design CUFF นะครับ CUFF ก็คือเป็นสายคล้องกล้องแบบนี้ นี่ ซึ่งเวลา เราใช้งานเนี่ย มันก็จะกันตกได้ดีมากๆเลย เพราะว่าเวลาตกอ่ะ มันก็จะตกแบบนี้ เนาะ มันก็จะห้อยตกแบบนี้ ซึ่งเฮ้ย ถ้าเราทำหลุดมืออะไรอย่างเงี้ย แบบปุ๊บ มันก็จะช่วยเราอย่างนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสำหรับกล้อง full frame เนี่ย ก็สามารถรับน้ำหนักได้สบายๆนะ ผมก็เลยสั่งเป็นเส้นที่2มานะครับ เพราะว่าเส้นเนี้ยตัว สายอ่ะ มันค่อนข้างใช้มานานแล้วนะครับ ถ้าเรามาดูผมใช้ค่อนข้างนานแล้วตัวของ ที่มันใช้งานอยู่เนี่ย มันก็จะมีรอยแตกได้หรืออะไรได้นะครับ อันนี้ก็คือรอยของการใช้งานนะครับ ในระยะเวลานานนะ ระยะที่ผมสั่งมาเนี่ย ตัวนี้น่าจะประมาณ 3-4 ปีได้แล้วนะ ค่อนข้างนานมากนะ แต่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ สายเนี่ยเป็นสาย belt นะ เหมือน belt รถยนต์นะครับ ก็ถือว่าทนมากๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ ความคล่องตัวนะครับ เวลาแบบถอดเข้าถอดออกอยากจะ ใส่หรือถอดมันก็ปลดได้ในมือเดียวนะ ก็แบบสมมุติว่าเอาไปวางไว้ที่คาเฟ่หรือว่า เก็บ แยกชิ้นส่วนอะไรเงี้ย หรือว่าจะใช้งานมันก็สามารถ ใช้งานได้แบบคล่องแคล่วนะครับ ก็เลยชอบมากๆนะ แล้วก็ ตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นใหม่ด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่น3หรือรุ่น4นะ ก็ถือว่าอัปเกรดมาซะหน่อยนึงนะ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ แต่ว่าก็สั่งมาใหม่เพิ่ม เพราะว่าตอนนี้ผมก็ใช้อยู่หลายกล้องด้วยนะครับ ก็ถือว่าสั่งรุ่นใหม่มาใช้งานด้วยเลยละกันนะครับ เวลาแกะกล่องมามันจะเป็นแบบนี้ นี่ไง โอเค เขาก็จะแถมถุงมาให้ด้วยนะครับ เขาแถมอะไรให้นะครับ ถุงใส่ของ Peak Design นะ ค่อนข้างดีมากเลยนะ แบรนด์นี้เขาจะแถมถุงมาตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แบรนด์นี้เขาแถมของมาดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขาจะแถมถุงมาให้ตลอดนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะรีวิวพวกเส้นต่างๆให้ดูนะว่าแบบ มันต่างกันยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เป็น unbox ตัวนี้มาก่อนดีกว่า ส่วนคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป unbox ตัวนี้ก่อนละกันนะครับ ซึ่งผมสั่งสีนี้มารู้สึกว่ามัน อ่ะ นี่เป็นรุ่นใหม่นะ เป็นสีเขียวแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่ โอเค ถ้าสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนสี ผมก็สามารถทำนี้ได้ ก็คือ เปลี่ยนมันเลยนะ จบ นี่ก็จะเป็นสายสีเขียว สวยเลยนะ สีมันก็จะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ เพราะว่าเวลาคนเล่นกล้องอ่ะ ก็ไม่ได้ต้องการสีฉูดฉาดอะไรมากมายนะ มันก็จะแบบว่าสีแบบดูดีหน่อยนะ นี่ ส่วน2อันนี้นะ นี่ สีดำ original เป็นรุ่นแรก แล้วก็รุ่นล่าสุดสีเขียวนะ จะเป็นอย่างนี้ นี่ ตัวแม่เหล็กตรงเนี้ยสามารถขยับได้นะ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้างหลัง นี่ เห็นไหมเป็นสีเขียวกับสีดำ ค่อนข้างสวยนะ ผมก็จะมี2เส้นไว้ใช้ นี่ เวลาขึ้น2กล้องเอาไว้ใช้2กล้องก็จะใช้ทั้งคู่เลยเนาะ เวลาใช้จริงก็จะใช้แค่ตัวเดียวเนาะ ก็ใช้แค่ตัวเดียวอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งตัวนี้สัมผัสดีมากนะครับ สัมผัสดีมาก ตอนแรกๆใช้มันก็จะแข็งๆหน่อยนะ แต่พอแบบใช้นานไปมันจะอ่อนละนะ เหมือนสายเบลต์นะ ก็ค่อนข้างถนัดมือเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็รีวิวไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่ามันก็จะเป็นแค่สายของเฉยๆเนาะ มันก็จะเป็นแบบเป็นอ c เซสซอรี่ด้วยนะครับ เวลา ถ้าสมมติว่าเวลาเราไม่ใช้อะไรเงี้ย เราก็เก็บได้นะ แล้วก็จะแบบว่าติดแม่เหล็กตรงนี้ มันก็จะมาติด เนี่ย ก็จะสามารถติดแม่เหล็กตรงนี้ เวลาเก็บมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเวลาใช้ก็ดึงมาใช้อย่างนี้ได้นะ ชึบ แล้วก็ความพิเศษของ Peak Design อ่ะเขาออกแบบมาดีมาก แล้วก็รับน้ำหนักมาดีมากนะ ก็คือตัวนี้ หูตัวเนี้ยเขารองรับได้1หูนะ1หู สามารถรองรับได้น้ำหนัก 90 กิโล ซึ่งคนทั่วไปน่าจะแบกของขนาดนั้นไม่ไหวใช่ไหมแต่ว่าเขาสามารถแบกของได้ตั้ง 90 กิโลเลย แปลว่าหูนี่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เรานะ อย่างเช่นกล้อง อย่างเช่นขาตั้งกล้อง หรืออะไรต่างๆที่คุณจะเอาไปห้อย แล้วก็แขวนเจ้านี้ได้นะครับ ก็สามารถเอาหูเนี่ยไปติดได้ แล้วก็รองรับน้ำหนักได้สูงด้วยนะครับ อุ้ย เขาแถมอันนี้มาให้ด้วยนะ ก็จะเป็นหูคล้องนะครับ หูคล้องนี่หายากมากนะครับ <laughs> สำคัญมากนะครับ เวลาจะใส่กล้องเงี้ย ถ้าเป็นกล้องปกติอ่ะ หูมันจะเป็นหูเปล่าอย่างงี้ แล้วก็หูเดิมที่แบบใส่สายของเขาอ่ะ มันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมเนาะ ซึ่งมันไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าเป็นหูแต่งของ Peak Design มันจะเป็นหูแบบนี้ นี่ มันจะเป็นเหมือนไอ้ตัวนี้เลย นี่เห็นไหม เป็นตัวนี้ นี่ ก็คือหูที่เขาแถมมาให้นะครับ นี่ เป็นชุดนี้เลยนะ ที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นหูเหล็กตรงนี้ ตัวนี้ก็ไปแต่งได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวของ Peak Design ครับตัวนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้นะ เส้นละ1,000 กว่าบาท ซึ่งถามว่ามันแพงไหม จริงๆความรู้สึกผมก็มองว่าแพงนะ แต่เวลาได้มันมาใช้จริงๆแล้วอ่ะ แล้วก็มูลค่าที่สายเส้นนี้ปกป้องได้อะ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แพงอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้ากล้องคุณยิ่งมีราคาสูงนะครับ สายพวกนี้จะยิ่งจำเป็นมากๆเลยในการแบ่งเบาภาระแล้วก็ ช่วยเราในการปกป้องกล้องได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็อำนวยความสะดวกด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วก็ดูคลิปเวลาผมไปถ่ายตลอดนะ ก็จะมีสายตัวเนี้ยตลอดเวลานะครับ ซึ่งค่อนข้างสำคัญมากๆสำหรับกล้องของผมนะ ก็จะเป็นคลิปรีวิวสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจก็สามารถกดลิงก์สั่งตามข้างล่างได้เลยนะครับ ผมก็สั่งมาจากใน Shopee นะครับ แล้วก็กดโค้ดส่วนลดได้นะครับ ใครกดได้เท่าไหร่ก็สามารถมาเม้นต์มาบอกกันได้นะ เผื่อได้ถูกกับผมนะครับ เส้นนี้ก็จบไปที่ 1,500 บาทนะครับ ใครได้ถูกกว่านี้ก็มาบอกกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ บ๊ายบาย